กำลังเซตในบ้านแดงให้ทุกคนด้วยครับ พวกด่าพ่อ <laughs> ลืมตลอด สวัสดีครับสวัสดีครับมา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 มันกันต่อมันกันต่อทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ ไป เข้าสู่ในเกมครับตะกี้ลายเครื่องบินมาทางไหนไม่รู้ครับแต่ตามดูเหมือนเดิม โอเอครับแอนแอนแอนครับโดนเปิดมาก่อนเลยนี้ก็ต้องตรงโบส โดนซัดกันมาครับแล้วโดนน็อกไปอีกหนึ่งครับตรงฝ้ายครับ โอ้แล้วไปไวเลยครับเป็นเอวิด้าที่ไล่เก็บไล่ปิดตรงนี้ครับ ซ้ายมาขวาก่อนอีกหนึ่งทีแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนคีย์บอร์ดครับ smooth camera อาจจะยังไม่มีลากจัดครับเริ่มมาได้มาถึงสองอีริมแล้วครับตอนตัวของเอวิด้า เอ็กเค ดี ซี ครับปิดเพลงแป๊บปิดเพลงแป๊บ ไปครับเคลื่อนที่มาโซนครับลุงแซครับ ลุงแซ ลุงแซชนกับทางด้านพัทรวดีครับนี่น้องๆที่เคยมาแข่งแล้วตรงมันนัวคอมมูนิตี้นะเล่นกันโคตรมันเลยจะเป็นหลัดกับแล้วขวามาผมมาแบกเปิดตัวเปิดใจแล้วลุงแซ มาครับจากนั้นตัวของ เอ็ม เอ็กซ์ ครับแนวหน้ารัสมาก่อนหนึ่งทีครับตัวราเอมอน สายมาแล้วเจ้าเดียวฟินิตี้จบระดับที่สามไปแล้วแหนสไลด์ไปก่อนทีผมมาแบกแล้วรูดมาหนึ่งดาวใส่มาได้ตรงนั้นแล้วรูดอีกหนึ่งทีครับแม่หนึ่งอีริมได้มารั่นในมือเลยตรงนั้นลุงแซครับยังสู้ยังเล่นกันต่อแต่โดราเอมอนครับโดนน็อกมาตรงนั้นแล้วโดนบีบเข้ามาเรื่อยๆเลยครับตอนนั้นตัวฟอร์คอนกำลังจะมาเติมเป็นปาร์ตี้ที่สามด้วยตรงนี้กำลังซัดกันลุงแซอยู่ลุงแซชนกับพัทรวดีอยู่ครับตรงนี้ครับ กรูดโดนรีกลับมาครับ กินน้ำเปล่าลูกน้ำเปล่าขอน้ำเปล่าหน่อยได้แต่เจอแล้วโอ้ดีทุกคนครับ ทุกคนมาครับผมกลับมาแล้วครับ ลงแล้วขึ้นมาใหม่แล้วนะเอโดนเปิดมาหนึ่งน็อกดาวน์ไปครับยัดบอมมาได้เรื่อยๆเลยทีเดียวครับซ้ายใส่มาระคมแฝกมาครับไซโกะเรเจนครับ ชนหนักครับตัวนี้อัดกันนัวครับตัวบีเอลด้านหน้ามาแนวรัสเก่าไปก่อนแล้วโดเอลอาร์แดสออนกามาแต่ไม่มีไอ้ทาวอยทลายมันจะโยนนะโยนลามาแล้วโรไปหนึ่งทีสกายเลอร์ยัดมาก่อนหนึ่งทีไอ้วอลมันตั้งไม่ได้เพราะสกายเลอร์มันคู่คุณอยู่ตรงนั้นแล้วตามมาปิดมันยัดต่อไปครับโนเอลโนอาร์ครับจากไซโกะเรเจนครับเข้ามารัดไปตรงนี้ได้ไปถึงสี่อีริมเลยทีเดียวครับโอ้โหนั้นฟอร์คอนตรงนั้นเริ่มยิงแล้วด้วยครับฟอร์คอน
Double kill.
ฟอร์คอนมาครับไปดูฟอร์คอนกันหน่อยครับทีมที่หนึ่งทีมที่ซ้อมหนักครับเพื่อเขาจะคว้าแชมป์โลกใน Free Fire Global มาฝากพวกเราได้หรือเปล่าต้องร่วมเชียร์ทั้งฟอร์คอนบุรีรัมย์และ เอ จี เอ แอล กันให้เต็มปอดเต็มพลังกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาทำ Watch Party นะช่วงที่รายการใหญ่ทั้ง Global เริ่มนะครับผมใครที่อยากมันกับ Watch Party ของผู้การgamer ก็มาร่วมมันกันได้เลยนะจ๊ะ ไปครับต่อครับอนุสิทธิ์ครับ สามีริมรั่นลั่นมาทีนี้ครับ ลิงก์ donate หน้าโปนะสำหรับใครที่อยาก donate ค่านงค่าน้ำหรือส่งของขวัญมาก็ได้นะขอบคุณหมีจากไลฟ์เมื่อกี้ด้วยนะครับผมอ่ะไปครับ ซ้ายมาหนึ่งทีครับโดราเอมอน โอ้โหแล้วโดนลูดเลยครับมาดูคนน็อกทำไมครับระกูครับ ที่ <laughs> จะหนีครับ โอ้แล้วทางด้านตัว บี แอล โนรัสมาแล้วใส่นัวมาตรงนี้ เอ บี ซี ดี ไล่ไล่แกล้วครับแล้วแต่ตัวของสไนเปอร์มีการรีกูเพื่อนกลับมาตะโอนาเข้ามาไล่เก็บไอริมตรงนี้ได้แต่ตัวไทเกอร์ไปได้ครับ ด้านสกายมูฟมาตรงกลยุทธศาสตร์ครับด้วยความที่ว่าเป็น จุดที่หา position กันได้เรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ผมขึ้นไลฟ์ใหม่จนรอลนแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ สามสี่คะแนนรวมตอนนี้ครับอ่ะเออใช่ครับคะแนนเท่าไหร่ไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะตะกี้ผมต้องปรับ live stream ใหม่ผมเลยยังไม่ได้อัปเดตให้ป้าแดงตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวจบเกมนี้ผมจะค่อยๆไล่ระบบโอ้โหหลายวันผมไปภาคต่างจังหวัดมาหลายวันจบสิบเอ็ดไปแล้วครับท่านลุงแซมบางทีก็ทำอะไรไล่ไม่ทันเหมือนกันด้านขวาด้านบนมาทางด้านของไซโกะครับ เอ เอ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต เอ บี ซี ครับโหพอค่อนลั่นมากนะตอนนี้ห้ายีดิมแล้วในช่วงต้น ดูครับตอนนั้นตัวโซนวงครับในนี้เราอัปเดตในวงแรกก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตะกี้ผมไม่ได้อัปเดตนะครับอ่ะแล้วตัววงแรกครับขอบขอบมาครับแต่ด้านเขตมาตกก็ตั้งแต่ละทีมเนี่ยค่อยๆไล่ฟางมาในขอบวงอยู่แล้วแต่ละตัวที่ตัดกันไวเนี่ยจะเป็นของด้านล่างแล้วกันนะครับตอนนี้ที่จะเป็นแต่ละตัวเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองซัดกันมาหนัวตรงนี้ก็รับเปิดตัวเปิดใจมาเลยทีเดียวแต่ตัวซ้ายมือด้านขวามาแล้วเป่าคมๆไปตั้งตรงนี้เรสครับในนี้รัชชารัชชาเข้ามารัดใส่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับแล้วตรงนั้นปูตั้นมาถึงสี่อีริมแล้วครับในช่วงต้นเกมครับไล่ปิดไปทีละปาตรงปาร์ตี้เลยครับหาคงหาของกันเต็มไปหมดเลยครับ นะครับเราฟอร์คอนหมูเข้าใจกลางครับตอนนี้หลายๆทีมน่าจะเพราะตอนนี้วงที่หนึ่งบีบแล้วใช่ไหมแต่ก็คือด้วยความที่ว่าต้องอ่านวงและหาจุด position ในวงที่สองครับต้องดูรุ้นกันเลยวงที่สองเนี่ยจะไปหาใครได้มากกว่าที่ไหนเนี่ยจะเริ่มมีภาษีในการที่ยึดพื้นที่เล่นได้กว่าแต่ตอนนี้บุรีรัมย์ครับกับเอวิด้าสามปาร์ตี้นั้นบนตรงนั้นตัวเขตทหารครับน่าจะบุกตีกันนัวเลยครับทางด้านตรงแอนแอนแอนครับน่าจะต้องรับมือทางด้านตรงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตที่กำลังลั่นอยู่เลยตอนนี้ครับดูครับวาสนาครับผมชอบ ผม บี อาร์ แข่งวันไหนพี่ทีม global ดูครับเอางี้ไอ้ global เนี่ยผมมา watch party มาดูแน่นอนทุกคนจะมาดูกับผมหรือเปล่าเออผมจะ entertain คนให้สุดเลยครับแล้วด้านบนมาผมชอบสไตล์การที่วาสนามักเล่นแบบไม่กลัวใครที่ใส่เหมือนผมเลยแล้วโดนมาแล้วลดเลือดแล้วไงอะวาสนาขึ้นด้านบนหายกาวลงมาลัสมากับคู่หูคู่ใจครับมาหมดครับเอากดผิดที่หมายจะดู บี อาร์ ยู บี อาร์ ยู บี อาร์ ยู อยู่ไหน บี อาร์ ยู กลับมาก่อนแล้วแนวหน้าวาสนามาตัดติดโคโนตาเปียเข้าไปยิงหน้าตรงป้ายแล้ววาสนาโดนน็อกมาก่อนแล้วหนึ่งทีด้านบนมาแล้วคอยส่องอยู่ด้านโมชิโมชิส่องคมๆไปตรงนี้แล้วอีกหนึ่งนัดไหมไม่ได้แล้วต้องมีเกสไฮ วาสนาโดนน็อกไปตอนหักตอนหักตอนนั้นโดนน็อกไปผมก็ต้องบีอายุจบแล้วสิบปั๊บโอ้โหพ่ายกันตั้งแอนแอนไปครับด้วยความที่ว่าแอนแอนเป็นรูปแบบแผนดีกว่าแล้วแต่ตัวบุรีรัมย์เข้าไปโถมหมดตัวตรงนั้นครับไม่ได้ทิ้งใครเอาไว้แล้วโดนปิดออกหมดเลยทีเดียวครับของในกระเป๋าไม่มีพอที่จะหนีออกไปครับเลยโดนแอนแอนแอนปิดจบไปเลยทีเดียวครับปูย่าในโดดที่แล้วแต่คะแนนก็ถือว่าเยอะมากนะเพราะจากกระโดดที่แล้วถ้าดูจากนั้นหน้าไลน์ที่อัปเดตมาเนี่ยบอกเลยครับอันนี้ตั้งแล้วพี่หนึ่งหกสิบวิแล้วตั้งแล้วครับตั้งแล้วครับ อันนี้ตั้งแล้วนะครับผมก็ที่ดูจากแต่นั้นอะไรคือสามสิบสี่คะแนนนะตัวนั้นบุรีรัมย์ที่รวมกับบูย่าคะแนนจากเพนพอยต์แล้วก็คะแนนจากทันโดอีริมด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เบลรี่ครับสวัสดีทุกคนนะครับ คะแนนขึ้นไหมคะแนนเดี๋ยวขึ้นให้หลังจบนะครับผมเพราะผมต้องไปดึงมาจากช่องพี่โมนะครับผมก็นั่นแหละเดี๋ยวผมอัปเดตให้ไม่มีปัญหานะครับผมก็วันนี้ผมไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะมือเดียวมือเดียวครับให้เวลาผมหน่อยครับค่อยๆใจเย็นเพราะผมก็ไม่ได้ live stream มาหลายวันก็ไปพากงานออฟลงออฟไลน์กันมานะครับผม โอ้ผมยังหลอนอยู่เลยเนี่ยไม่ได้จับภาพมาแล้วคีย์บอร์ดอันนี้เป็นคีย์บอร์ดเล็กไงมันมันเปิด smooth camera ไม่ได้เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนคีย์บอร์ดเพื่อจับภาพให้กับทุกคนแบบกล้องมันจะได้ smooth กว่านี้นะครับอาจจะยังดูบูทุกคนอาจจะดูเมาหรือว่ายังไงก็แนะนำได้นะครับเพราะตอนนี้มันเป็นคีย์บอร์ดแบบเนี้ย มันเล็กมันไม่มีมันเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพราะแล้วมันไม่มีตัวแบบที่มันเป็นตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากตัวของ number ที่เปิด smooth camera ได้จะใช้ยากมาก <laughs> บอกตรงๆใช้ยากมากของลูกสาวของลูกสาวไซโกะครับชนกันใน เอ บี ซี ดี นะครับผม อ่ะผมผมตั้งแล้วนะเอามันเอาเท่าไหร่พี่พี่แกจะเอาเท่าไหร่ผมตั้งไว้หกสิบ ผมผมไม่ได้อ่านผม <laughs> เดี๋ยวผมไปอ่านแชทแกก่อนแกก็น่าจะทักมาบอกเลยเออเดี๋ยวเขาจะว่าผมได้ได้ได้พี่สองนาทีอ๋อสองนาทีโอเคโอเคครับพี่ ตั้งไว้นาทีเดียว ตอบตอบพี่แกก่อนผมเพิ่งเห็นแชทอ่ะปล่อยไปก่อนนะ โอเคครับ เอาสองนาทีเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนอ่ะเดี๋ยวลงใหม่อีกรอบนึงนะตั้งสองนาทีพี่โอเคจัดไป จะเจอกันแต่แต่ในบ้านแดงมันเปลี่ยนได้เลยไงแต่บ้านดำมันเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนในนี้ไม่ได้มันติดตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ ร้อยยี่สิบวิไปเลยครับอ่ะปล่อยไปก่อนหนึ่งที โอ้ยขอโทษจริงๆนะครับทุกคนเรื่อง delay วันนี้ผมก็ลืมอ่ะไม่ได้ไม่ได้ set live ไว้นานมากขออภัยพี่นโมด้วยนะครับ โอ้โหแล้วใส่กันนัวเลยปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ ตั้ง delay ให้เรียบร้อยก่อน อ่ะขึ้นใหม่อีกหนึ่งที